โอ้มาถึงที่ทำงานทุกคนตกแรงกว่าที่บ้านอีก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ กลับมาเจอกับลีเหมือนเดิมช่องเดิมหน้าเดิมๆค่ะ ก็เดี๋ยว วันนี้นะคะลีไปทำงานวันแรกเลย เพราะว่าลีหยุดมา 2 อาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์กว่าวันนี้ไปทำงานวันแรกเหนื่อยมากลีเพิ่งกลับมานะเมื่อเช้าก็กินกาแฟไปหลายแก้วเลย คือเราชินกับการนอนตื่นสายค่ะทุกคน หยุดวันหยุดเนี่ยตื่น 3-4 โมงเช้าทุกวัน แต่ว่าลีวันแรกที่ไปทำงานนี่ก็คือเข้าเช้า คือลีเข้าเช้าต่อเนื่องกัน 3 วันเลยก็คือตื่นตี 5ทุกวันนะตี 5แล้วก็ต้องพาน้องหมาออกไปเดินนะ แล้วก็ถึงจะได้ไปทำงาน ก็นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อกันค่ะทุกคนคือลีดูหลายๆช่องนะคะ หลายๆช่อง YouTube เนี่ยเมียฝรั่งเนี่ย คือหลายคนเลยช่วงนี้นะทุกคนคือ กลับไปอยู่เมืองไทยค่ะทุกคนคือย้ายเข้าย้ายของ ทั้งลูกทั้งผัวคือไปอยู่เมืองไทยนะทั้งที่ก็ยังไม่เกษียณนะยังทำงานอยู่ ก็ทุกคนก็มีเหตุผลส่วนตัวบางคนเนี่ยถ้าเกษียณแล้วเนี่ย คือเมียฝรั่งหลายๆคนนะลีว่าเกิน 50% นะคะที่แบบเกษียณแล้วอะเกษียณแล้วก็อยากไปอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าอย่างที่รู้อย่างประเทศนอร์เวย์นะทุกคนคือลี search มานะเขาบอกว่าเป็นแสนเลยนะผู้ชายนอร์เวย์ที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยอ่ะแล้วไปใช้ชีวิตเกษียณอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าหนึ่งสาเหตุก็คืออากาศค่ะคือที่นี่มันหนาวบางทีเขาเบื่อแล้วเนาะเขาอยู่กับหิมะมาตลอด แล้วสองก็คือเงินเกษียณที่นอร์เวย์นะทุกคนมันถ้าอยู่ที่นอร์เวย์มันไม่เยอะเลยเงินเกษียณมันแล้วแต่ว่าเราทำอาชีพอะไรเราเสียภาษีไปเท่าไหร่ด้วยเนาะก็ มันอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าไปอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย มันเยอะ มันเยอะนะคืออยู่ได้สบายเลยคือบางคนที่ย้ายไปเนี่ย คือก็โอเคนะเพราะว่าสามีสามารถทำงานที่บ้านได้ทำงานบริษัทที่ต่างประเทศแต่ว่าไปอยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนก็ทำได้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวคือทำได้อย่างนั้น ก็โอเคนะถ้ายังไม่เกษียณ อย่างลูกนะคะลูก ลีดูนะคือขนลูกขนแบบลูกนะลูกยังเล็กอยู่เรียนประถมอะไรเงี้ยอนุบาลเนี่ยก็คือย้ายกลับไปดูแล้วก็แบบ อย่างที่บอกคือคนเรามันมีเหตุผลนะอย่างผู้หญิงไทยฮะที่อยากจะย้ายไปอยู่ที่นู่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาชอบอะไรสังคมแบบไทยๆคือเอายกตัวอย่างที่เมือง ที่นอร์เวย์แล้วกันโนลีจะเฉพาะเจาะจงที่นอร์เวย์นะ คือประเทศนอร์เวย์มันไม่มีสีสันอะไรนะทุกคนหน้าหนาวเนี่ยคือ เหมือนบ้านร้างหมู่บ้านร้าง5 โมงเย็นอะในห้าง ในเมืองนะปิดเงียบ คือมันร้างอะทุกคนมันดูแล้วมันเหงาเหงา แล้วบางคนผู้หญิงไทยบางคนคนไทยบางคนชอบสวนเสเฮฮาชอบความสนุกสนานมีชีวิตชีวาแต่ที่นี่คือ5 โมงเย็นนะทุกคนไปเดินในเมืองเงียบกริบไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้านใครบ้านมัน แล้ว เขาเรียกว่าอะไรล่ะอาหารการกินอ่ะอาหารการกินมันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทุกที่ใครที่ไปอยู่แบบ บนภูเขาอยู่ในป่าอยู่ในอะไรเงี้ยมันก็จะหาของกินยากนิดนึงมันก็ต้องเดินทางไกลๆถึงจะหาของกินได้มันจะไม่มีร้านเขาเรียกว่าส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวอะไรเงี้ยมันจะไม่มีเนาะแล้วที่สำคัญคือผู้หญิงไทยบางคนเนี่ยเขา คือเป็นแม่เลี้ยง คือเป็นแม่บ้านคือเลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งน่าเบื่อใช่ไหมมันไม่มีอะไรคือเขาไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือไม่ได้ทำงานดังนั้นน่ะเขาก็สามารถที่จะย้ายกลับไทยได้ไม่ต้องมาห่วงว่าต้องทำงานนะอะไรเงี้ยคือมีสามีเลี้ยงอยู่แล้วลีเห็นหลายๆคนนะคือเขาตั้งใจกลับเมืองไทยเพราะว่าคนแต่ผู้หญิงไทยเนี่ย มีโครงการมีกิจการมีเขาเรียกว่าอะไรวางแผนนะคะวางแผนที่จะทำธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยก็ค่อนข้างเยอะนะดังนั้นเนี่ย ลีดูนะก็คืออย่างที่บอกคือคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แล้ว คือการเลือกอะชีวิตเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่างที่บอกคือความมั่นคง อย่างตัวของลีเองนะทุกคน ตัวของลีเองเนี่ยคือลีอยากมาอยู่เมืองนอกเพราะเรามีจุดมุ่งหมายคือมาทำงานคือชีวิตที่นอร์เวย์มันตอบโจทย์เราคือลีเป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติชอบอยู่เงียบๆชอบเป็นอะไรที่ส่วนตัวคือมันนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ตอบโจทย์ดีมากๆสำหรับคนที่ชอบแบบ ความเขาเรียกว่าอะไรล่ะความไม่ใช่วังเวงนะคะค่ะ ความเป็นส่วนตัวนะไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบ เร่งรีบไม่อะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือตอบโจทย์ได้ดีนะสำหรับประเทศนี้แล้วก็ที่สำคัญคือลี เอาตัวลีก่อนก็คือเงินเกษียณสำคัญที่สุด ก็คือทำงานไปแล้วก็คือแก่ตัวไปอะค่ะทุกคนลีคิดว่าไม่ทุกคนนะอาจจะ 80% ก็ได้ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นที่ต้องการไปใช้ชีวิตเกษียณอยู่ที่เมืองไทย แต่หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าจะใช้ชีวิตเกษียณอยู่ที่นอร์เวย์นะลีคิดเมียฝรั่งนะคะ หรืออยู่ต่างประเทศกับสามีก็มีค่อนข้างเยอะนะลีคิดว่าก็แล้วแต่ความชอบนะความชอบของแต่ละบุคคล ความสะดวกความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความต้องการอะเนาะ แต่ถ้าถามถึงความมั่นคงในชีวิตนะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะ อย่างยุโรปอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายความว่าอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาแล้วคุณภาพชีวิตจะดีเสมอไป ในยุโรปประเทศในยุโรปเนี่ยบางประเทศเนี่ยก็ยากจนกว่าเมืองไทยอีกนะ คุณภาพชีวิตก็ไม่ดี ความมั่นคงก็ไม่มี มันก็แล้วแต่แต่ละประเทศกฎหมายแต่ละประเทศการงานแต่ละประเทศด้วยก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็นะแล้วแต่ความชอบลีดูคลิปหลายคนเลยที่กลับไปอยู่เมืองไทยลีก็โอ้คิดแล้วก็เศร้านะโอ้ทำไมเขาคิดยังทำไมเขาถึงอยากกลับไปอยู่โอ้อุตส่าห์ได้มาอยู่เมืองนอกคือบางคนนะขวนขวายที่อยากจะมาอยู่มากเลยนะเมืองนอก ชีวิตคนเราเนาะมันเลือกได้ก็เลือกนะเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดก็เลือกนะ อย่างลีเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ประเทศนี้ไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็เกษียณเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเกษียณ เมื่อไหร่ค่อยว่ากันเนี่ยค่ะลีก็อยากมาเล่านะคะ ความรู้สึกว่าเห็นเพื่อนๆเมียฝรั่งกลับเมืองไทยแล้วมันรู้สึกเศร้านะ ก็นะทุกคนทนรับฟังนิดนึงเสียงก็อาจจะยังไม่เป็นปกติมือถือนะ มือถือก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะเสียงก็ยังไม่ปกติ ก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนหายไปเยอะเลยค่ะ เพื่อนลีหายไปหลายร้อยเลยนะคะ คือลีขอให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าค่ะ กลับมาเหมือนเดิมนะ ยังติดตามกันอยู่ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ไปแล้วค่ะ